ค่ะลุ้นกัน ได้ตัวหนึ่ง พอได้อยู่ค่ะ มันก็บ่เงาปานใดค่ะ มันก็พอได้อยู่ พอได้เล็มอยู่ค่ะ บรรยากาศตอนเช้าๆแต่กะ ตึกกับบ่สู้ตอนแลงค่ะ ตอนแลงสิได้กว่าค่ะ สิได้ประมาณสัก4 โมง 5 โมงเนี่ยได้ค่ะ เมื่อวานนะ อันนี้ก็กำลังทำความสะอาดสถานที่ค่ะ เพราะว่า ตอนเย็นก็มีเพื่อนมีอย่างมานั่งเล่นน้ำค่ะ มาเป็นหมู่แม่เพียว ก็เลยให้ ลุงเพิ่นทำความสะอาดค่ะ บรรยากาศรอบๆมันก็ หมู่มาหมู่ก็สินั่งตรงนี้แหละค่ะ สินั่งตรงนี้ปูสาดนั่งกันค่ะ บรรยากาศ ก็พยายาม เผาอีขยะให้หมดค่ะพวกเศษใบไม้เศษหยังมันจังสะอาดค่ะเวลาลงมา แล้วเวลาตอนเราอยู่กลางคืนเฮาทุ่ม2 ทุ่ม เราจังบ่เตะสะดุดค่ะ ก็เริ่มเคลียร์สะอาดแล้วค่ะพื้นที่นี้ พวกไอ้ ไผ่ค่ะ เวลาเขามุนสะดุ้งมันจะเกี่ยวค่ะ ก็ต้องเอาออก บางทีหันซ้ายหันขวา มาลุ้นกันค่ะ มาลุ้นกัน <coughs> มาลุ้นกัน ตัดพวกตอไม้ตอหยางค่ะ เพราะว่า กลัวแม่เพียวสิสะดุดเตะค่ะ เวลาค่ำคืนบางทีก็ตึกฮอตทุ่มหนึ่งค่ะ ลุ้นกัน เห็นปลาเข้าอยู่ตะกี้เนี่ย แต่จะทันหรือเปล่าบ่ฮู้ ได้อยู่ค่ะได้อยู่โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่อย่าเพิ่ง ได้อยู่เด้อ นี่ค่ะมานอยู่มานอยู่ ลุกเนาะ ได้กำหนึ่ง โอ้โดดออกมาจนมืดค่ะ ทันบ่น้อ โอ้โห พวกปลากระเดิดคือใหญ่เหรอ
ปากกา
ไหนดูสิ เอา นี่ค่ะ น้ำเพิ่นก็อยากตื้นแล้วค่ะ ยกมาลุ้นกันมาลุ้นกันค่ะ อ่าน นี่ค่ะ ได้อยู่ได้อยู่ให้มันรวมกันให้มันรวมกัน เออนี่ค่ะได้อยู่ได้อยู่มันอย่าดึงอย่าดึงอย่าดึง อ่ะโอเค ลุ้นกันลุ้นกัน ตื่นเสียงเว้ากับบ่จักค่ะท่านผู้ชม <laughs> ได้ตัวน้อยตัวนึง อันนั้นเลยอย่ามาค่อยถ่ายไกลเอา ได้จ้ะค่ะพอได้เล่มพอได้อันนั้นอยู่เด้อ บาทละโตสองโตค่ะแต่เศร้านี่หัน ปากกาลายค่ะ รู้สึกว่าปากกาลาย ปลาขาวปลากดค่ะเมื่อคืนไม่เพียวใดนะ เสียงปลาเล่นน้ำกับปุปะปุปะอยู่ นี่ค่ะ เข้าแล้ว เข้าแล้ว เว้าเสียงดังก็บ่ได้ค่ะได้จอบเอาค่ะ ลุ้นกัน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  เจอจังๆสักเทื่อเนี่ยนะ ได้แล้วได้แล้ว ปากกาค่ะได้ปากกา ชูให้เพื่อนเบิ่งนะ เอา ใส่ นี่ค่ะ โอเค ลุ้นกันลุ้นกัน แต่ละรอบเนี่ย แม่เพรียวก็อยากให้แบบเข้าทีเดียว10 20โตนะคะ จะได้ลุ้นกัน รอดบ่ ลุ้นกันลุ้นกันค่ะลุ้นกัน ปลาก็อยากสลาดแหละค่ะปลาก็เด้ <coughs> อันนี้ ได้อยู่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  ไหนสิ ได้อยู่ อย่าสั่นนานเกิน สั่นไวโพด คน เห็นเขาก็บ่เห็น นี่ค่ะ ไหนไหนไหน นี่ ได้อยู่ได้อยู่พอเจลอยู่ ลุ้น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  ได้แต่ปากกาค่ะพี่น้อง ได้เนาะ ใส่ใส่ นี่ค่ะได้แต่ปากกาอ่ะ นะ มาลุ้นกันลุ้นกันลุ้นกันค่ะลุ้นกัน แม่ปลาซิวหรือปลาขาว ปลากระเดิด ได้ปลากระเดิด3ตัว ไหนดูสิ FC ดูสิ ได้ค่ะได้ ปลากระเดิดก็เอาค่ะ เอาไว้แกงใส่น้ำหมอกน้ำไหม ยกต่อ เพิ่นค่ะ สิกลับไป เฮ็ดภารกิจของเพิ่นค่ะเอาออกงัวออกหญ้าของเพิ่นค่ะ ออกงัวแล้วก็สิ เฮ็ดกินพอวันลงก็ตั้งแต่ตี 5ค่ะ นะคะบรรยากาศ นี่ค่ะ บรรยากาศตอนเช้าๆเด้อปลานี่หลายคักค่ะปลานี่ ยอมรับเลย ปลาเยอะจริงๆแต่ยกยอตอนเช้านะไม่สู้ตอนเย็นนะคะตอนเย็นหัน ปลาจะเข้าดีค่ะตอนเย็นนะ อยู่ แม่ส่วนมากแม่เพชรจะลงประมาณบ่ายสามบ่ายสามจะอยู่ถึง5-6 โมงเย็นค่ะทุ่มหนึ่งค่ะ ทุ่มหนึ่งในตอน5-6 โมงเนี่ยจะมีแต่ ปลาเชื่อมปลากดค่ะ เยอะ ไป น้ำนี่นิ่งมาก แม่เพียวก็เอาเหยื่อมาใส่คือเก่านะคะเป็นคือ หัวหารค่ะแม่เพียว มัดใส่ซองที่ ใส่สบู่นะคะ ถ้าเป็นผ้าบางๆนะแม่เพียวจะมัดแบบนี้ค่ะแม่เพียวสีบโรยทุกทีแม่เพียวจะโรยนะคะ จะโรยแล้วเพิ่นฉลาดค่ะเพิ่นกินหัวหารแม่เพียวจนหมดเลย แต่ไม่เข้าสะดุ้งแม่เพียวก็เลยไม่โรย อยากมาก็มาไม่มากินก็ช่างค่ะ เพราะว่าเริ่มฉลาดเกินแล้วแต่ก็เริ่มมาแล้วเด้นี่ เพิ่นได้ยินกลิ่นหอมของหัวอาหารเด้ เพิ่นก็เลยมา แม่เพียวจะยกต่อนะคะ กลับแล้ว ลุงเพิ่นกลับแล้วค่ะ กลับไปเอางัวออกจากคอกแล้วก็กลับไปทำกินเพราะว่าพากันลงตั้งตี 5นะคะ กลับแล้วกลับแล้ว
หมวกคือเบา
ใส่หน้ารถฟีโน่หนูแขวนตรงไอ้ฟีโน่หนูก็ได้ รถมา2 คัน แขวนไว้นั่นแหละ มันขึ้น2 โมงมันแดดค่ะไม่เพียวกับแดดคือกันเวลาขึ้นนะเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วค่ะ น่าจะปลาตัวใหญ่เด้อ แม่เพียวจะเอาไว้นานๆก่อนค่ะ น่าจะตัวใหญ่นะ